เก็บบ้าน แล้ว พบกระเป๋าใบนี้ เป็นกระเป๋าที่ถูกจริต มาก เพราะว่าใส่ ใส่ของได้ พอกับ สิ่งของที่มี เรื่องกระเป๋านี่ มันต้องผิวสัมผัสเนี่ย พอ แบรนด์เนี้ย เวลาใช้ผิวสัมผัสเขาไม่สากไม่เจ็บมือ อันนี้ใบนี้ก็ซื้อ ซื้อไม่ได้แพงหรอกแต่มันไม่เจ็บมือก็ถูกใจ โดยใบนี้อย่างเนี้ยมันมันไม่ใช่ราคาแพงอะไรมาก แต่ อันเนี้ยสำหรับใส่ กระ กระบอกน้ำ เพื่อตั้งไม่ให้มันล้ม แล้วมันมีหูหิ้ว นี่รูปทรงที่ ถูกกับ จริตของตนเอง นี่มันคือเป็นเป็นคนที่ชอบกระเป๋าที่มีก้น ที่สำหรับใส่ของแล้วมันตั้งได้มันไม่ล้ม แต่อันนี้มันมันไม่จำเป็นต้องมีก้น เพราะว่า เป็นกระเป๋าที่ คล้ายๆเอามาคล้องกับ ไหล่คล้องกับแขนน่ะหรือว่า ถ้าหากว่ากลัวจะหลุดหายขี้เกียจจะนั่นก็คล้องคอซะเลยก็ได้เนี่ย อันเนี้ยโอเค เรื่องกระเป๋า แต่ ซื้อกระเป๋านี่ไม่วายจะต้องดูเรื่องซิป ซิปเขาต้องดี ดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ ถ้าซิป ถ้าซิปเสียนี่ จบเลย นี่ซิปดี อันเนี้ยจะเช็คซิปหมดแล้ว แล้ว นี่นี่อย่างอันนี้เนี่ย รูดได้สองด้านเลยนี่ซิปนี่ก็ ไม่ติดลื่นดี หลักๆนะ ต้องดูเรื่องซิปให้มันรูดดี